สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัยกมลศรีโมลา รหัส 52121105031 ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐินี พลิพล รหัส 52121105034 ค่ะ กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ชั้นปีที่ 1 ค่ะ
ค่ะ การจัดและทำรายการครั้งนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ ETI 2101 ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเมนูอาหารนะคะ ที่สามารถทำกันได้ง่ายสำหรับนักเรียนที่อยู่หอด้วยกันนะคะ มีชื่อเมนูอาหารว่าไข่ตุ๋นปูอัดค่ะ เรามาเริ่มรู้จักเครื่องปรุงกันเลยนะคะ
ค่ะส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีไข่ค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว แครอท ฟักทอง เห็ดหอม ปูอัดค่ะ และก็น้ำอุ่นค่ะ ค่ะเรารู้จักส่วนผสมกันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักวิธีการทำกันนะคะ เป็นวิธีการทำที่ไม่ยากค่ะ สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำไข่นะคะ มาตอกใส่ถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตีให้มันเข้ากันนะคะ ตีให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ เพื่อที่จะไข่จะได้ไม่เหม็นคาว ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการ ปรุงนะคะ เพื่อที่จะให้มีรสชาติที่อร่อยอร่อยนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมนี้นะคะ เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ นะคะ จากนั้นก็ คนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ ก็นำ น้ำอุ่นนะคะ ใส่ประมาณพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึง เมื่อคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำ แครอทฟักทองแล้วก็เห็ดหอมค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ เพื่อที่จะส่วนผสมนะคะ จะได้ คลุกเคล้ารวมกัน จากนั้นนะคะเราก็เตรียมน้ำค่ะ เตรียมน้ำนะคะ ให้เดือดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการเอานำไข่นะคะมานึ่งในหม้อนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยว 20 นาทีเรามาดูกันว่าไข่ตุ๋นปูอัดจะหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าไข่ตุ๋นที่เราได้ตุ๋นไว้นะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
มันหอมมากค่ะ
ท่านผู้ชมดูนะคะมีสีสันสดใสนะคะ
ถ้าท่านผู้ชมได้
มีทั้งสีของแครอท เห็ดหอมนะคะ แล้วก็ ฟักทองค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
ถ้าท่านผู้ชมได้กลิ่นแล้วมันจะหอมมากๆเลยนะ
เราก็จะ
แล้วก็
ทำการ
ออกมาจากหม้อนะคะ
โรยหน้าด้วยปูอัดนะคะ
อุ้ยร้อนมากค่ะร้อนมากโรยหน้าด้วยปูอัดนะคะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือเมนูไข่ตุ๋นปูอัดค่ะ
ไข่ตุ๋นปูอัดนะคะ
ค่ะและนี่นะคะคือเมนูไข่ตุ๋นปูอัดที่ทำเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะว่าไหมคะคุณสัตว์กมล
อร่อยมากครับ ใช่ค่ะมันเป็นรสชาติที่แบบว่า สามารถที่จะ กลืนลงคอได้เลยนะคะ
เมนูนี้นะคะทำไม่ยากนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ จะลองกลับไปทำที่บ้านดูก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูไข่ตุ๋นปูอัดเรานะคะ ขอฝากไว้ ท่านผู้ชมไปลองทำและลองทานดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ